ครับสวัสดีครับผมนาซาจาก Model and Airsoft กันครับผม ก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำโมเดลประกอบโมเดล รีวิวโมเดลรีวิวพวก Airsoft กันนะครับ ก็ตอนนี้มีผู้ติดตามถึง 40 Subscribe นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม มาจนถึงตอนนี้ครับผม ซึ่ง หลังจาก ที่มีผู้ติดตามขนาดนี้เราก็อยากมีกิจกรรมมอบให้กับผู้ที่มาติดตามเรานะครับ ก็คือผมมันจะมีกิจกรรมง่ายๆก็คือการ สุ่ม แจกของรางวัลครับผม ซึ่งก็คือโมเดลเครื่องบิน Boeing 747 ขนาด 1:537 นะครับ ของสายการบินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไทยพาณิชย์ เฮ้ย การบินไทย <laughs> นกแอร์ แอร์เอเชีย และก็บางกอกแอร์นะครับผม ก็เป็นโมเดลเครื่องบินพาณิชย์ที่ สัญจร มาสันที่ใช้ใน ประเทศไทยครับผมเป็นรุ่นขนาด 747 ซึ่งกล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ขนาด 1:537 จำนวน 1 ชุด จริงๆในสาย ของล็อตเนี้ยที่ผมไป search ใน Google มา มันเหมือนมันจะมีมากกว่า4ลำนี้นะครับผม สำหรับกติกาการร่วมสนุกของเราครับ ก็ง่ายๆเพียงแค่คุณแชร์คลิปใดคลิปหนึ่งลงบน Facebook นะครับผมจากนั้นก็แคปโพสต์และ inbox มาที่เพจ Model and Airsoft กันนะครับผมเราก็จะทำการสุ่มรายชื่อ 4 รายชื่อเพื่อแจกจำเครื่องบินคนละลำครับผมตามที่กล่าวไปข้างต้นนี้ การเข้าร่วมกิจกรรม จากวันนี้ครับวันที่ลงคลิปจนถึง วันที่ 10 เดือนหน้าเดือนอะไรวะ
มิถุนายน
จนถึงวันที่ 10 มิถุนายน มาร่วมสนุกกันนะครับ